สวัสดีค่ะวันนี้ก็วันอาทิตย์แล้วเนาะตอนเนี้ยก็เป็นมื้อเที่ยงแล้วเดี๋ยวจะไป ทานลันช์กับผู้จัดงาน ก็คือ Hobby Horizon
แล้วการเดินทางครั้งนี้นะคะ เราก็จะไปด้วยรถตู้ของทาง Hobby Horizon นะคะ อันเนี้ยเราค่อนข้างที่จะแบบเล็กน้อยนะ เพราะว่า staff นี่ค่อนข้างที่จะพูด นั่นแหละ <laughs> เอาเป็นว่าไม่ค่อยประทับใจละกัน ส่วนของร้านอาหาร ส่วนตัวก็ค่อนข้างประทับใจนะคะ อร่อยแต่กว่าจะเอามาเสิร์ฟให้คือแบบน้ำตาแทบเล็ดที่เห็นน่ะ น่าจะถ้วยที่2มั้ง แล้วน้ำจิ้มเพิ่งมา แต่ก็ไม่ซีเรียสไง เพราะว่าเธอก็เห็นแล้วว่าหน้าดิฉันอิ่มเอมขนาดไหน
Say hi everyone, I am Hari Mouse. So here in Vietnam, having a good time right here. Peace, see you soon.
หลังจากที่รับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็จะเอาของฝากมาให้ค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามา unbox อีกทีหนึ่งกันนะคะ
ตอนนี้นะเราก็มาถึงวัดของ ทาง vietnam แล้วค่ะ ก็เป็นอารมณ์เหมือนวัดจีนเนาะเป็นเจ้าแม่กวนอิมนะ
พอหลังจากที่เราจบวัดแรกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาต่ออีกวัดหนึ่ง วัดเนี้ยก็จะเป็นคล้ายๆวัดไทยที่จะมีเรื่องเกี่ยวกับทำพวกพิธีทางศาสนาเนอะ พวกแบบเรื่องจัดงานศพหรืออะไรแบบนี้
ตอนนี้นะคะเรามาถึงวัดที่3แล้ว ก็ผ่านไป2วัดแล้ว อันนี้ก็เป็นวัดประจำเมืองของ ทาง vietnam เนาะเมืองที่เราเนี่ยอยู่ตอนนี้เนี่ย อันนี้เป็นด้านในนะคะ ก็มีการสวดมนต์อยู่ด้วย
เห็นคุยกับทางเพื่อน vietnam ของไว้เนี่ยเขาก็บอกว่ามันจะเป็นช่วงที่เขาทำวัดเย็นนะ รู้สึกว่ามันเป็นเหมือนช่วงแบบมาฆะหรืออะไรสักอย่างเนี่ย อันเนี้ยเราจำไม่ค่อยได้เท่าไหร่ แล้วพอหลังจากที่เราจบที่ไปทัวร์มาเรียบร้อย 3 วัดนะคะ เราก็ไปงานของทาง Hobby Horizon อีกเช่นเดียวกันที่ทางสปอนเซอร์เขาเป็นคนจัดงานนะคะ เป็นคนแบบเชิญพวก guest ทุกคนมาร่วมงานประมาณนี้ เห็นได้ยินว่าร้านเนี้ยมีสาขาที่ประเทศไทยด้วยนะ น่าจะเป็นทางโซนเชียงใหม่มั้ง ถ้าเราจำไม่ผิด ส่วนตัวแล้วเรารู้สึกว่างานเย็นงานดึกงานค่ำดินเนอร์รอบเนี้ยค่อนข้างสนุกเนาะ ตอนแรกไทยอะค่ะก็ได้นั่งที่ชั้น2นะ พอขึ้นไปนั่งที่ชั้น2ปุ๊บอยู่ดีๆเขาก็ให้เรามาที่ชั้น1แล้วก็เป็นโซนห้อง VIP ก็คือมีเฉพาะพวกเราเท่านั้นประมาณเนี้ย จากอยู่ในห้องตอนแรกก็ถูกย้ายออกมาโซนด้านนอกแทน แล้วด้านหลังเราอ่ะเขาจะเป็นแก๊งดีเจ แล้วก็กลายเป็นว่าเราก็เลยเหมือนได้พูดคุยกับคนใน โรงเรียนสอนดีเจเหรอ ตอนแรกเขาก็แบบว่าชวนให้เราไปลองเล่นดู ให้ลองไปทำดูอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดพรุ่งนี้มีเวลาว่างก็ลองแบบไปเยี่ยมที่โรงเรียนเขาได้นะอะไรประมาณเนี้ยแต่สุดท้ายเราก็ไม่ได้เล่นนะ เราก็แบบให้ไว้แบบเออเอาไปสิอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นแบบตามที่คลิปเลยค่ะ ก็สนุกดีนะ อยากลองเรียนอยากลองเล่นเหมือนกันถ้าเกิดแบบมีโอกาส แล้วก็จะจบคืนนี้นะคะก็ค่อนข้างที่จะดึกพอสมควรเลย <laughs> แล้วหลังจากที่เรากลับโรงแรมเรียบร้อยแล้วเนอะเราก็แบบแพ็คของเก็บของละเพราะว่าวันรุ่งขึ้นเนี่ยก็จะต้องย้ายโรงแรมกัน เนื่องจากว่าเป็นวันสุดท้ายแล้วไอ้คืนที่ผ่านมาเป็นวันสุดท้ายแล้วทุกคนก็คือกลับและเราอะไป ที่โรงแรมอื่นต่อเนื่องจากว่าอยู่ต่ออีก1วันเพื่อที่จะไปเที่ยว อันเนี้ยก็ไปร้านขายเสื้อผ้า vietnam นะคะ ไว้เขาก็ได้มา1ตัวส่วนเราก็ไปยืนดูสวยๆยืนดูเขาแต่งตัวสวยๆ
การข้ามถนนแบบ
Are you scared?
ข้าม แบบ don't stop
You just go, don't worry anything.
ถูก เป็นการข้าม หลายแยกของ vietnam แล้วก็แบบว่ามึงห้ามหยุดนะมึงหยุดคือมึงจะไม่ได้เดินอีกเลย
ตาย
นี่นะคะ เรามาแบบว่ามาซื้อของฝากโดยเขาซูเปอร์มาร์เก็ต vietnam สิ่งที่ดีที่สุดของการซื้อของฝากก็คือซูเปอร์มาร์เก็ตนี่แหละจ้า
เราช้อปปิ้งที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ไปหม่ำๆกันเราไม่แน่ใจว่าไอ้ก๋วยเตี๋ยวอันเนี้ยเรียกว่าอะไรจริงๆรู้แหละแต่ลืมไปแล้วผักเขาให้เยอะมากนะแล้วเขาก็แยกเป็นผักลวกไปข้างๆอร่อยอะ ส่วนร้านนี้ก็จะเป็นร้านเฝอ ใช่ไหม เออก็ติดมิชลินสตาร์นะคะเราก็ไปกินกันอร่อยมากเลยมันดีกว่าเฝอในไทยอะเรารู้สึกว่าเฝอในไทยมันหวานไป พอหลังจากจบวันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะก็ กลับไปนอนเนอะนอนเสร็จแล้วก็ ตื่นเช้ามาก็น่ะเตรียมตัวขึ้นเครื่องค่ะเตรียมกลับบ้าน ของทานบนเครื่องบินก็เหมือนเดิมนะคะแซนด์วิชแต่เราคิดว่ามันน่าจะรสชาติดีกว่ารอบแรกที่มานะตอนรอบแรกที่มาค่อนข้างเศร้านิดหน่อยแล้วก็พอตอนที่กำลังจะถึงประเทศไทยก็จะค่อนข้างเกือบอ้วกเนื่องจากว่ามันลงจอดไม่ได้ดังภาพเลยค่ะวน 2-3 รอบแล้วสุดท้ายแล้วนะคะเราก็มาถึงประเทศไทยจนได้เจอกันคลิปหน้ากันนะคะเราจะมีการ unbox ของที่ได้มาจาก Hobby Horizon กันค่ะบ๊ายบาย